เรื่องราวของซีรีส์ Pro Bono สู้สุดใจทนายอาสากำลังเข้าสู่ช่วงที่กำลังตื่นเต้นและน่าสนุก เรามาติดตามชมกันต่อว่าเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นยังไงกันต่อไปได้ในคลิปสปอยคลิปนี้เลยครับ และก่อนที่คลิปนี้จะเริ่มขึ้นก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งที เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องคอซีรีส์ในการทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนได้ดูด้วยนะครับยูแจบอมมาปรากฏตัวที่สำนักงานของทนายอาสา เขาก็มุ่งตรงไปหานางเอกเพื่อจะเผยความปิ้นป้อนของคังดาวิดหัวหน้าทีมทนายอาสานางเอกก็เลยลากยูแจบอมให้ขึ้นไปคุยกันบนดาดฟ้า ซึ่งในสำนักงานยองซิลก็ได้เห็นทั้งสองคนมีท่าทีที่ประหลาด สลับไปที่พระเอกคังดาวิดเขาเข้าไปพบประธานโอกยูจังพร้อมกับจองอิน จองอินก็ให้พ่อดูผลงานของพระเอก คนที่เธอดึงให้เข้ามาทำงานที่ O and Partner พ่อของจองอินก็พูดชื่นชมพระเอกที่สามารถแย่งตัวลูกความมาจากบริษัทคู่แข่งได้ แถมยังได้เอลียานักร้องซูเปอร์สตาร์มาใช้บริการสำนักงานให้เป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายแบบยาวๆ ด้านนางเอกกับยูแจบอม นางเอกก็เอาข้อความปริศนาให้ยูแจบอมดู ซึ่งเขาเองก็ยอมรับว่าเป็นคนส่งข้อความนั้นไปให้กับนางเอกเอง พร้อมกับพูดอีกว่า เขารู้สึกผิดหวังที่นางเอกเมินเฉยต่อข้อความนั้น ทั้งที่เธอเองก็เป็นทนายอาสาที่อยากจะช่วยเหลือคนที่ไร้อำนาจยูแจบอมทำเป็นเข้าใจ แล้วก็บอกว่าคงจะเป็นเพราะคังดาวิดคือพวกเดียวกันกับนางเอกสินะ เธอจึงได้มองข้ามเรื่องนี้ไป ส่วนพระเอกกับจองอินก็รู้สึกแปลกใจกับคำชมของประธานใหญ่ ตอนแรกคิดว่าอาจจะโดนค่อนแคะซะอีก จนจองอินต้องบอกให้พระเอกนั้นระวังตัวเอาไว้ด้วย เพราะคำพูดของพ่อเธอนั้นเหมือนแฝงไปด้วยนัยยะที่ไม่ดี จองอินจึงโทรไปขอดูรายละเอียดต่างๆ ว่าช่วงนี้มีใครมาเข้าพบพ่อของเธอบ้าง รวมถึงรายชื่อของทุกคนที่เข้ามาติดต่อที่บริษัท ตัดมาที่นางเอกกับยูแจบอมอีกครั้ง นางเอกได้พูดถึงแผนการที่ยูแจบอมสร้างสถานการณ์การรับสินบนปลอมๆของพระเอกขึ้นมา ซึ่งเขาเองก็ยอมรับทุกอย่าง วันนี้เขาตั้งใจจะเอาหลักฐานต่างๆที่รวบรวมมาตลอด 10 ปีให้กับนางเอกดู ว่าทำไมเขาถึงได้ก่อเหตุแบบนั้น ซึ่งหลักใจใจความมันก็มาจากการที่ยูแจบอม เชื่อว่าพระเอกได้สร้างสถานการณ์ในการพิจารณาคดี ให้พ่อของเขายูแบ็กมันต้องติดคุก ยูแจบอมก็รู้ดีถึงจรรยาบรรณของทนายที่จะต้องเก็บความลับของลูกความ เขาจึงกล้าเอาหลักฐานมาให้กับนางเอกเพราะรู้ว่านางเอกเป็นคนที่รักการเป็นทนายยิ่งกว่าใคร อีกทั้งเขาจะไปมอบตัวกับตำรวจเพื่อรับกรรมในสิ่งที่ตัวเองก่อ พร้อมกับเดิมพันด้วยชีวิตที่จะจับพระเอกติดคุกให้ได้ พระเอกกลับมาที่สำนักงานด้วยความแฮปปี้ หลังจากที่ได้รับคำชมจากประธานใหญ่แบบงงๆ นางเอกก็ทำตัวมีพิรุธนิดหน่อย แต่พระเอกก็ไม่ได้สังเกตเห็น เขาชวนทุกคนให้ไปฉลองในมื้อเที่ยงหลังจากที่ได้รับคำชม ในคืนนั้น นางเอกก็ใช้เวลาไปกับการอ่านหลักฐานที่ยูแจบอมรวบรวมมาทั้งคืน นางเอกสร้างกลุ่มแชทของทนายอาสาที่ไม่มีพระเอกขึ้นมา แล้วก็เรียกทุกคนมาประชุมด่วนในเช้าวันต่อมา เช้าวันต่อมา แม่ของนางเอกเห็นเอกสารทวงหนี้ส่งมาที่บ้าน เธอเปิดอ่านด้วยความตกใจ แล้วก็พยายามจะปกปิดไม่ให้ลูกสาวของเธอเห็น นางเอกมาถึงที่สำนักงานพร้อมกับคนอื่นๆ ยกเว้นแต่พระเอกคนเดียว เธอเริ่มต้นการพูดคุยด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด ว่าพระเอกกำลังถูกสงสัยว่าจัดฉากการพิจารณาคดีในตอนที่เขาเป็นผู้พิพากษา จุนอูกับนันฮีพยายามจะคิดในแง่ดีว่าผู้พิพากษามักจะถูกกล่าวหาว่าไม่เป็นกลางจากฝ่ายที่ไม่ได้รับผลประโยชน์เป็นธรรมดาอยู่แล้วแต่นางเอกบอกว่าเรื่องนี้มันมีหลักฐานนางเอกก็เล่าเรื่องที่เธอศึกษามาทั้งคืนคดีที่พระเอกถูกกล่าวหาว่าจัดฉากการพิจารณาคดีเป็นคดีของยูแบ็กมันพ่อของยูแจบอมยูแบ็กมันเป็นเจ้าของบริษัทผลิตกระดาษอุงชอนก่อนจะมีการขยายธุรกิจเข้ามาในเมืองหลวงเมื่อ10 ปีก่อนได้เกิดเหตุไฟไหม้โรงงานทำให้มีผู้เสียชีวิตทางตำรวจก็ลงความเห็นว่าระบบความปลอดภัยของโรงงานนั้นเสื่อมสภาพทำให้ผู้จัดการด้านความปลอดภัยของโรงงานนั้นถูกจับแต่ผู้พิพากษาคังดาวิดในขณะนั้นได้ใช้อำนาจของศาลเปลี่ยนตัวจำเลยแบบค้านสายตาเขาสั่งให้ไปจับตัวยูแบ็กมันมาเขาถึงจะพิจารณาคดีต่อทีม Pro bono ที่ได้ฟังถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นการชี้นำอัยการและใช้อำนาจศาลอย่างไม่เป็นธรรมนางเอกจึงเผยอีกเรื่องว่าพระเอกเป็นคนที่ปั่นกระแสกับสื่อปลุกกระแสสังคมให้โจมตีเจ้าของโรงงานโดยการปล่อยข่าวให้สื่อว่าคนที่ตายจากเหตุไฟไหม้นั้นคือเด็กฝึกงานอายุ 17 ปีตอนแรกนันฮีกับจุนอูก็คิดว่าสิ่งที่คังดาวิดทำก็คงจะเป็นการจับคนร้ายด้วยกระบวนการยุติธรรมถึงแม้จะดูเป็นวิธีการที่ใช้อำนาจศาลยังไม่ถูกต้องไปบ้างแต่นางเอกบอกอีกหนึ่งข้อเท็จจริงก็คือยูแบ็กมันได้เสียชีวิตในเรือนจำเพราะว่าเขานั้นตรอมใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นยองซิลจึงคิดว่าถ้านี่มันเป็นเรื่องจริงการกระทำของพระเอกก็ไม่ต่างอะไรกับอาชญากรคนหนึ่งซึ่งทั้งนันฮีกับจุนอูก็ถึงกับเถียงเรื่องนี้ไม่ออกจากนั้นพระเอกก็เดินดีดาเข้ามาที่สำนักงานพร้อมกับเครื่องทำกาแฟตัวใหม่พระเอกอยากจะฉลองให้กับความสำเร็จของทีมแต่สีหน้าสีตาของเพื่อนร่วมงานกลับดูแปลกๆไปนางเอกจึงได้ลากพระเอกขึ้นไปคุยกันที่ดาดฟ้านางเอกก็บอกตรงๆว่ายูแจบอมมาหาเธอแล้วกล่าวหาพระเอกพระเอกรู้สึกตื่นตัวที่ยูแจบอมคนที่ใส่ร้ายเขามาหาถึงที่นางเอกก็เลยเผยว่ายูแจบอมตอนนี้ได้เข้าเรือนจำไปแล้วตอนนี้เธอแค่อยากรู้ความจริงจากปากของพระเอกเรื่องที่ถูกกล่าวหาว่าจัดฉากการพิจารณาคดีในสมัยที่ยังเป็นผู้พิพากษาพระเอกก็อ้ำๆอึ้งๆบวกกับหงุดหงิดที่นางเอกไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดที่ยูแจบอมพูดไว้ในวันนั้นได้เพราะว่าเธอต้องปิดไว้เป็นความลับตามจรรยาบรรณของทนายความนางเอกถามถึงยูแบ็กมันซึ่งทำให้พระเอกนั้นสตันไปด้านจองอินที่กำลังตรวจสอบรายชื่อผู้ที่เข้ามาติดต่องานในสำนักงานก็พบชื่อของยูแจบอมที่มาติดต่อนางเอกแน่นอนว่าเธอรู้จักยูแจบอมอยู่แล้วแต่เธอคิดว่านี่อาจจะเป็นการเดินเกมก้าวใหญ่ของพ่อที่ต้องการจะทำอะไรสักอย่างกลับมาที่นางเอกหลังจากที่บอกชื่อยูแบ็กมันไปพระเอกก็พอจะนึกออกว่าเขาคือใครและมารู้อีกทีว่าเป็นพ่อของยูแจบอมพระเอกยืนยันเสียงแข็งว่าเขาไม่ได้จัดฉากอย่างที่ถูกกล่าวหาแน่นอนคนแบบเขาไม่มีเรื่องที่ต้องละอายเลยในชีวิตนี้นางเอกเลยขอให้พระเอกพูดทุกอย่างเกี่ยวกับคดีนี้แล้วเธอจะตัดสินใจอีกทีว่าจะรับทำคดีนี้ให้กับยูแจบอมหรือเปล่าพระเอกก็รับปากว่าจะเล่าให้นางเอกฟังทุกเรื่องแต่ตอนนี้เขาขอไปเจอใครบางคนก่อนซีรีส์ก็ตัดไปที่จองอินที่เธอบุกไปหาพ่อถึงในห้องทำงานหลังจากที่เห็นชื่อของยูแจบอมมาที่สำนักงานเธออยากรู้ว่าพ่อทำแบบนั้นไม่ทำไม ตอนแรกพ่อของเธอก็ทำเป็นเฉยๆไม่รู้เรื่องจองอินบอกว่าสิ่งที่พ่อทำนั้นเป็นภัยที่อันตรายเกินไปจนอาจจะกลับมาทำร้ายสำนักงาน O and Partner ได้โอกยูจางในฐานะพ่อก็เริ่มไม่รู้ว่าจะรักลูกสาวตัวเองลงหรือเปล่าเพราะว่าลูกสาวเพิ่งจะเอาคลิปเสียงมาขู่พ่อไปหมาดๆพ่อเลยขอให้จองอินนั้นไปพักผ่อนทำกิจกรรมคลายเครียดซึ่งมันก็มีนัยยะว่าให้ลูกสาวของเขานั้นวางมือจากการเป็นประธานจองอินก็แข็งกร้าวกลับเธอไม่ยอมลงจากตำแหน่งประธานเพราะว่าอยากจะปกป้องบริษัทจากการถูกทำร้ายด้วยฝีมือของพ่อตัวเองจากนั้นพ่อก็ได้เปิดทีวีขึ้นเหมือนกับเตรียมการไว้อยู่แล้วจองอินเห็นข่าวที่ถูกถ่ายทอดออกไปเป็นข่าวของคังดาวิดที่ถูกนำเสนอว่าเขาพิจารณาคดีแบบตั้งข้อสรุปเอาไว้ล่วงหน้าและยัดเยียดข้อกล่าวหาซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ทีม Pro Bono ได้เห็นข่าวไปพร้อมๆกันซีรีส์จึงเฉลยว่าคนที่พระเอกไปหานั้นก็คือยูแจบอมที่ตอนนี้ได้อยู่ในเรือนจำเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระเอกเข้าเยี่ยมยูแจบอมเพื่ออยากจะถามว่าใครเป็นคนบงการและสั่งยูแจบอมให้ทำเรื่องบ้าๆนี้ขึ้นมาพระเอกบอกว่าเขารู้หมดแล้วแผนการในวันนั้นของยูแจบอมที่วางยาในแก้วเหล้าก่อนจะปลุกเขาที่หมดสติขึ้นมาให้ไปยกกล่องเงินที่โกหกว่าเป็นกล่องแอปเปิลของฝากแถมคนขับเองก็น่าจะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วยพระเอกจึงใช้จิตวิทยาพูดสิ่งที่มีผลต่อจิตใจของยูแจบอมออกมามากที่สุดนั่นก็คือเขาด่าว่าความหน้าด้านและนิสัยชอบโทษคนอื่นของยูแจบอมนั้นถูกสืบทอดมาทั้งตระกูลพระเอกรู้ว่ายูแจบอมไปสืบประวัติของเขามายูแจบอมก็น่าจะรู้เรื่องคดีแม่ของพระเอกสิ่งที่เขาตกใจในตอนนั้นก็คือไม่มีใครจำเขาได้เลยอาจจะเป็นเพราะเขาเป็นแค่ลูกคนงานที่ถูกตัดมือทิ้งการที่ทำให้คนอื่นต้องร้องไห้เป็นสายเลือดมันคงจะอยู่ในสันดานของตระกูลยูแจบอมยูแจบอมก็เลยสวนกลับว่าเขาเองก็ตกใจเหมือนกันว่าคนที่สั่งขังพ่อของเขาอย่างทารุณกลับจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาคือลูกชายของยูแบ็กมันสลับไปที่จองอินเธอต้องมาประชุมกับบอร์ดบริหารหลังจากที่ข่าวของพระเอกนั้นดังไปทั่วประเทศคนที่พาคังดาวิดเข้ามาที่สำนักงานก็คือจองอินฉะนั้นเธอก็ต้องเป็นคนที่รับผิดชอบในเรื่องนี้พระเอกออกมาจากการปะทะคารมกับยูแจบอมเขาก็ได้รับสายจากนักข่าวคิมและรู้ข่าวของตัวเองซึ่งตอนนี้ทนายที่เคยทำคดีให้กับยูแบ็กมันก็กำลังประณามการกระทำของพระเอกในอดีตอยู่นักข่าวคิมเผยว่าคำตัดสินของพระเอกนั้นถูกยกเลิกโดยศาลฎีกาซึ่งคนที่ออกคำสั่งก็คือผู้พิพากษาชินจุงซอกอดีตหัวหน้าของพระเอกมันทำให้พระเอกแน่ใจไปอีกขั้นเลยว่าเขากำลังถูกวางงานอย่างแน่นอนอีกฟากหนึ่งโอกายูจางก็ไปด้อมๆมองๆที่ห้องทำงานของทนายอาสาเขาก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีโอกายูจางทำทีมาถามเรื่องยูแจบอมกับทีมของนางเอกเขาถามถึงเรื่องการฟ้องร้องและพูดทำนองว่าให้ทีมทนายอาสารับทำคดีนั้นซะซึ่งก็ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งของประธานใหญ่อย่างโอกายูจางมีเพียงแค่นางเอกคนเดียวที่บอกว่าเธอจะรอฟังคำพูดของพระเอกดูก่อนและจะตัดสินใจภายหลังส่วนพระเอกเขาได้เข้าไปพบกับผู้พิพากษาชินจุงซอกที่ตอนนี้ได้กลายเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกาไปแล้วพระเอกมาบอกว่า เขารู้ดีว่าชินจุงซอกคือคนที่ให้โอกาสเขาได้เป็นผู้พิพากษาทั้งที่เขาเรียนจบแค่ชั้นม.ปลายแต่คนที่จะทำลายเขาได้ก็มีเพียงแค่คนที่สร้างเขาขึ้นมาเท่านั้นพระเอกจึงพูดลองเชิงว่าการที่ให้ยูแจบอมไปมอบตัวนั้นอาจเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดชินจุงซอกก็เพิ่งจะรู้ว่ายูแจบอมไปมอบตัวแล้วทำให้เขาตกใจเล็กน้อยพระเอกพูดอีกว่าหากยูแจบอมมันพูดออกมาว่าได้ร่วมมือกับผู้พิพากษาศาลฎีกาประเทศเกาหลีจะต้องสั่นคลอนแน่ชินจุงซอกจึงยิ้มสู้แล้วทำเป็นพูดถากถางว่าพระเอกคงจะแค้นใจเขาน่าดูจนมาใส่ร้ายป้ายสีเขาได้ถึงขนาดนี้น่าเสียดายที่เขาเคยคิดว่าพระเอกเป็นคนที่เก่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้โทรไปหาชายคนหนึ่งที่เขาเคยให้สะกดรอยตามให้มาตามดูชินยุงซอกอย่างใกล้ชิดในคืนนั้นพระเอกก็ได้ไปดื่มเหล้ากับจองอินเราก็จะได้รู้ความสัมพันธ์เบื้องหลังของทั้งคู่ว่าพระเอกนั้นเคยตามจีบจองอินในสมัยที่เรียนกฎหมายด้วยกันแต่ก็ต้องถูกเทเพราะว่าพ่อของจองอินนั้นห่วงเธอมากแต่มีหนึ่งคำสัญญาที่ทั้งคู่ให้ไว้ด้วยกันว่าหากทั้งคู่ล่วงเข้าวัย40แล้วยังไม่มีใครทั้งคู่พวกเขาก็จะแต่งงานกันจองอินมาทวงสัญญานั้นเพราะวันนี้คือวันเกิดครบรอบอายุ40ปีของเธอพอดีฝั่งของนางเอกก็ยังคงค้นหาคำตอบต่อไปว่าพระเอกเป็นคนที่จัดฉากการพิจารณาคดีอย่างที่ถูกกล่าวหาหรือเปล่าเช้าวันต่อมาแม่ก็ได้เรียกให้นางเอกมาดูเอกสารทวงหนี้ในวันนั้นชื่อลูกหนี้ก็คือพ่อของเธอแต่นางเอกมั่นใจว่าทางบ้านนั้นปลดหนี้ก้อนนั้นไปแล้วเธอจึงบอกให้แม่วางใจแล้วเธอจะตรวจสอบเรื่องนี้เองก่อนที่จะได้รับข้อความจากพระเอกมาขอคุยเป็นการส่วนตัวกับเธอนางเอกมาคุยกับพระเอกเป็นการส่วนตัวพระเอกรู้ว่าทุกคนกำลังหลบหน้าเขาอยู่พร้อมกับปฏิเสธอย่างจริงจังว่าเขาไม่ได้จัดฉากการพิจารณาคดีจริงๆแต่ทุกคนรวมถึงนางเอกก็เริ่มสับสนเพราะหลังจากคดีนั้นพระเอกก็ได้กลายเป็นคนดังที่ได้รับความสนใจแถมตำแหน่งการงานของเขายังพุ่งปี๊ดแบบน่าตกใจนางเอกจึงเอาข้อความปริศนาในตอนนั้นให้พระเอกดูซึ่งความรู้สึกของเธอหลังจากที่เผชิญคดีต่างๆพร้อมกับพระเอกยิ่งทำให้เธอนั้นรู้สึกสับสนเพราะเธอรู้สึกได้ว่าพระเอกคือคนที่ทุ่มเทให้กับลูกความอย่างจริงใจทำให้เธอไม่อยากเชื่อข้อความของยูแจบอมที่ส่งมาพระเอกถามว่าทีมทนายอาสาจะรับทำคดีของเขาจริงๆหรอนางเอกก็พูดตามตรงว่าทีม Pro bono นั้นถูกกดดันมาจากโอกยูจางประธานใหญ่แต่ยังไงพวกเขาก็จะรอฟังเรื่องราวทั้งหมดจากปากของคังดาวิดก่อนที่จะตัดสินใจอีกทีขณะเดียวกันนันฮีก็บังเอิญไปเห็นจุนอูเดินเข้าไปในห้องประธานใหญ่เพียงลำพังจากนั้นพระเอกในฐานะหัวหน้าทีมทนายอาสาก็ถูกสมาชิกในทีมพ่นข้อสงสัยออกมาพระเอกจึงยอมเปิดปากพูดว่าเขากับยูแบ็กมันคือคนที่มีเวรกรรมต่อกันมาก่อนซีรีส์ก็พาเราย้อนกลับไปในสมัยที่พระเอกยังเป็นแค่เด็กม.ปลายพระเอกกลับบ้านมาเจอแม่ที่นอนซมเขาเปิดผ้าห่มออกมาแล้วก็เห็นว่ามือของแม่เขานั้นไม่มีแล้วแม่จึงเล่าให้ฟังว่าเกิดอุบัติเหตุในที่ทำงานทำให้แม่ต้องเสียมือไป พระเอกจึงไปเอาเรื่องกับเจ้าของโรงงานซึ่งเขาก็คือยูแบ็กมันยูแบ็กมันไม่ได้สนใจใยดีแม่ของพระเอกสักเท่าไหร่นักแถมยังขับสายไล่พระเอกให้กลับบ้านอย่างเย็นชาก่อนจะสาปส่งพระเอกที่ไม่มีพ่อแล้วท้าให้พระเอกไปจัดการกับเขาด้วยกฎหมายนั่นจึงเป็นสาเหตุที่แม่ของพระเอกพูดออกมาว่าคนจนๆอย่างพวกเขาคงไม่มีปัญญาไปจ้างทนายมาว่าความให้แล้วพระเอกก็สัญญากับแม่ว่าเขาจะจัดการทุกอย่างเองตั้งแต่วันนั้นพระเอกจึงขมักเขม้นไปกับการศึกษากฎหมายแล้วใช้ความรู้ที่ได้ศึกษามาต่อสู้เพื่อแม่ของเขาเขาถึงกับยอมทิ้งการเข้ามหาลัยเพื่อต่อสู้กับคดีความที่ยืดเยื้อแต่เมื่อพระเอกเดิมพันทุกอย่างเขากลับพ่ายแพ้และได้รับค่าเสียหายเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเมื่อเทียบกับแม่ที่ต้องสูญเสียอวัยวะไปก่อนที่แม่ของพระเอกจะเสียแม่ก็ขอให้ลูกชายเอากระดูกของเธอไปลอยแม่น้ำเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียสละเวลาทุกปีมาเยี่ยมหลุมศพของแม่อีกสิ่งสำคัญที่แม่ขอเอาไว้ก็คือขอให้ลูกชายพุ่งไปข้างหน้าทำชีวิตของตัวเองให้ดีจงเชิดหน้าเข้าไว้อย่าได้กลับมามองข้างหลังก่อนที่จะหมดลมหายใจแม่ก็ได้ฝากแหวนวงหนึ่งเอาไว้ให้กับลูกชายซึ่งคังดาวิดก็ได้ใส่มันไว้ที่นิ้วก้อยของเขามาเสมอพระเอกบอกว่าเขารักษาสัญญาที่จะเอากระดูกแม่ไปลอยอังคารไว้ไม่ได้แต่เขาจะรักษาที่แม่บอกให้เขานั้นขึ้นไปบนจุดสูงสุดให้ได้นันฮีกับยองซิลต่างก็เสียน้ำตาให้กับเรื่องปูมหลังของพระเอกที่แสนเศร้าแต่จุนอูกับนางเอกกลับรู้สึกว่าถ้าหากพระเอกมีเรื่องราวคับข้องใจกับยูแบ็กมันมาก่อนทำไมเขาถึงไม่ถอนตัวออกจากคดีแปลว่าเขาต้องตัดสินคดีด้วยอคติอย่างนั้นใช่ไหมนางเอกจับภาษากายของพระเอกได้ทั้งที่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระเอกเคยสอนเธอในคดีของน้องหมามาก่อนที่หากสิ่งที่ถูกกล่าวหาไม่เป็นความจริงเขาจะต้องปฏิเสธในทันทีแต่พระเอกกลับทำท่าทีที่อ้ำอึ้งพระเอกรู้สึกว่าเขากับทีมทนายอาสาไม่ใช่ทีมเดียวกันอีกต่อไปพวกเขาจะต้องต่อสู้กันบนชั้นศาลเขาจึงขอใช้สิทธิ์ไม่พูดเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองแล้วเดินออกจากสำนักงานไปตอนที่10พระเอกกับทีมทนายอาสาได้มาประชันกันในชั้นศาลซึ่งวันนี้พระเอกไม่มีทนายมาด้วยเพราะเขาจะทำหน้าที่เป็นทนายให้กับตัวเองผู้พิพากษาได้ถามว่าพวกเขาเคยทำงานด้วยกันมาก่อนมันจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรกันหรือเปล่าพระเอกแจ้งว่าเขาได้ลาออกจากการเป็นทนายของ O and Partner แล้วทำให้พวกเขาไม่มีความเกี่ยวข้องกันอีกต่อไปแถมยังดูแคลนทีมทนายอาสาอีกว่าพวกเขานั้นคนละระดับกับตัวเองทีมทนายอาสาก็ออกมาปรึกษากันหลังจากที่ถูกดูแคลนจุนอูบอกให้ทุกคนอย่าไปตามเกมของพระเอกเพราะมันคือกลเม็ดของคังดาวิดนันฮีก็รู้สึกแปลกใจที่จุนอูรู้สึกมั่นใจแถมยังดูเก่งขึ้นแบบผิดหูผิดตาเหมือนเป็นคนละคนกับจุนอูที่เธอรู้จักจุนอูก็เปลี่ยนเรื่องทันทีเขาบอกว่าผู้พิพากษานั้นดูแปลกๆสายตาที่มองคังดาวิดกับสายตาที่มองพวกเขานั้นต่างกันมากจริงๆนันฮีก็ได้แฝงตัวเข้าไปที่ศาลเธอได้รู้ความจริงว่าผู้พิพากษาคนนี้เคยตบหัวหน้าศาลมาก่อนแต่เขาได้รับความช่วยเหลือจากคังดาวิดรุ่นพี่ผู้พิพากษาในตอนนั้นจนทำให้เขายังเป็นผู้พิพากษาต่อไปได้เมื่อการพิจารณาคดีเริ่มขึ้นผู้พิพากษาก็กล่าวทันทีว่าหลักฐานส่วนใหญ่ถูกรวบรวมมาจากยูแจบอมผู้ต้องหาที่หนีคดีซึ่งความน่าเชื่อถือมันต่ำจนเข้าทางของพระเอกแต่ทีม Pro bono ก็ใช้วิธีการที่ได้เรียนรู้มาจากพระเอกโดยตรงนั่นก็คือพวกเขาได้แต่งตั้งพ่อตาของผู้พิพากษา ให้มาเป็นหนึ่งในทนายจนผู้พิพากษาต้องขอตัวในทันทีผู้พิพากษาคนใหม่ที่ถูกแต่งตั้งก็ดันกลายเป็นผู้พิพากษาในตอนแรกๆที่เขาขึ้นชื่อว่ามักมาสาย5นาทีเป็นประจำและก็ไม่ค่อยเข้าข้างฝั่งพระเอกสักเท่าไหร่พระเอกจึงใช้ลูกไม้ว่าเขาตรอมใจที่ถูกลูกทีมหักหลังและยื่นเอกสารใบรับรองแพทย์เพื่อขอเลื่อนพิจารณาคดีโดยได้มีการพูดถึงคดีของแชโบในอดีตที่ผู้พิพากษาคนนี้เคยอนุมัติให้เลื่อนการพิจารณาคดีออกไปได้เพียงแค่ป่วยเล็กๆน้อยๆทำให้ผู้พิพากษาต้องจำใจยอมรับคำขอของพระเอกจุนอูก็บอกกับทีมว่าจะได้ลงกลแผนถ่วงเวลาของพระเอกรีบจบคดีนี้เพื่อที่ตำแหน่งหน้าที่การงานจะได้มั่นคงคำพูดของจุนอูก็เล่นเอานันฮีกับนางเอกถึงกับชะงักการพิจารณาคดีในนัดต่อมาฮวังจุนอูก็เปิดโปงว่าคังดาวิดมีเวรกรรมหรือว่าความแค้นส่วนตัวกับจำเลยยูแบ็กมันมาก่อนจึงไม่ควรรับผิดชอบคดีนี้แต่แรกเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมจุนอูก็เปิดเผยหลักฐานเด็ดว่าเมื่อ 12 ปีก่อนพระเอกจงใจเปลี่ยนคำร้องขอเลือกสถานที่ทำงานจากศาลตะวันออกเป็นศาลใต้ซึ่งเป็นเขตเดียวกันกับที่ตั้งโรงงานกระดาษอุงชอนทั้งที่คะแนนสอบของพระเอกนั้นดีพอที่จะอยู่ในเมืองหลวงได้จุนอูชี้ว่าคังดาวิดรู้ลึกรู้จริงเรื่องโครงสร้างโรงงานมากเกินกว่าผู้พิพากษาทั่วไปราวกับว่าเขาทำการสืบสวนมาเองหรือว่าได้เตรียมการแก้แค้นมานานแล้วอัยการจึงขอเบิกตัวพยานในการพิจารณาคดีนัดหน้าซึ่งพวกเขาจะนำตัวอดีตอัยการชเวดงกึนผู้ที่ทำคดีนี้ในอดีตมาเป็นพยานหลังจบการพิจารณาคดีนันฮีก็รู้สึกสงสัยว่าจุนอูไปเอาเอกสารพวกนั้นมาจากไหนเพราะมันต้องเป็นคนวงในมากๆถึงจะเอาออกมาได้จุนอูก็อ้ำอึ้งๆไม่ยอมตอบแล้วก็รีบชวนทีมไปกินเลี้ยงฉลองเพื่อเลี่ยงคำถามอีกด้านหนึ่งซีรีส์ก็แสดงให้เราเห็นว่าผู้พิพากษาที่รับผิดชอบคดีนี้ได้เข้าไปพบกับชินจุงซอกหัวหน้าทีมผู้พิพากษาศาลฎีกาเป็นการส่วนตัวซึ่งที่นั่นก็ยังมีแบยงฮุนหนึ่งในผู้บริหารของ O& Partner อยู่ด้วยเป็นที่แน่นอนแล้วว่ามีกลุ่มที่มุ่งร้ายกับพระเอกอยู่และคดีที่เขาต่อสู้อยู่นี้ก็กำลังพบกับอุปสรรควันต่อมาแบยงฮุนเข้าไปหาจองอินถึงในห้องทำงานเขาเข้ามาพร้อมเอกสารที่แจ้งว่าทีม Pro Bono จะตกอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาแล้วซึ่งตัวเขาได้ถูกเสนอให้เป็นประธานแทนจองอินที่ถูกปลดในห้วงเวลานี้ในช่วงค่ำของวันนั้นจองอินก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับพระเอกฟังเธอบอกว่าตอนนี้เธอกลายเป็นศัตรูกับพ่อไปแล้วและตอนนี้เธอก็ยืนอยู่ฝั่งพระเอกซึ่งหนทางเดียวที่จะทำให้เธอกลับมาได้ก็คือต้องชนะเท่านั้นพระเอกก็รู้สึกตังหงิดใจที่จองอินไม่ถามความเป็นมาคดีของเขาเลยว่าผิดหรือถูกยังไงแต่ความสงสัยนั้นก็ได้ถูกหยุดเอาไว้แค่นั้นเพราะพระเอกต้องการแค่ชนะเหมือนกับจองอินตัดไปอีกวันจุนอูที่ยืนฉี่อยู่เขาก็ต้องสะดุ้งโหยงเพราะว่าประธานใหญ่ได้มายืนฉี่อยู่ข้างๆเขาจุนอูก็รายงานทุกอย่างให้กับประธานใหญ่ฟังแล้วสัญญาว่าเขาจะทำให้ดีซึ่งตอนนั้นก็ได้มีแม่บ้านคนหนึ่งเข้ามาถูพื้นพอดีเธอก็ทำด้วยท่าทางที่หงุดหงิดก่อนจะถูกเฉลยว่าเธอนั้นคือนันฮีที่ปลอมตัวเข้ามาแอบฟังจุนอูจากนั้นจองอินก็ได้เข้าไปพูดคุยกับพ่อเธอรู้สึกว่าสิ่งที่พ่อทำอยู่ตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับการขังเธอเอาไว้ในห้องเก็บของตอนเด็ก จองอินจึงยื่นจดหมายลาออกเพราะหากเธออยู่ต่อไปเธอคงจะขยับอะไรไม่ได้มากพ่อก็เตือนลูกสาวด้วยความหวังดีว่าสิ่งที่เธอทำเหมือนกับการหนีออกจากบ้านหากมีเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเธอก็จะไม่สามารถหนีเข้าไปร้องไห้ในห้องเก็บของเหมือนที่เคยทำได้ในวัยเด็กในการพิจารณาคดีนัดถัดมาอดีตอัยการชเวดงกึนผู้ที่ทำคดีในอดีตมาเป็นพยานในคดีเขาระบุว่าคังดาวิดได้กดดันให้เขาสั่งฟ้องยูแบ็กมันโดยขู่ว่าถ้าไม่ฟ้องเจ้าของโรงงานเขาก็จะไม่ยอมพิจารณาคดีต่อจากนั้นยูแจบอมก็บีบน้ำตาเล่าว่าพ่อตัวเองแม้จะขี้เหนียวแต่ก็รักครอบครัวโรงงานของพ่อไม่ได้มีระบบความปลอดภัยหรูหราเพราะว่างบไม่พอและเขาก็อ้างว่าคังดาวิดได้ใช้อำนาจศาลเป็นเครื่องมือระบายความแค้นส่วนตัวยัดเยียดความเป็นฆาตกรให้พ่อของเขาพระเอกก็ลุกขึ้นยืนพูดต่อจากยูแจบอมขอให้ศาลเลื่อนนัดการพิจารณาคดีออกไปอีกหนึ่งนัดทีม pro bono รวมตัวกินข้าวเย็นด้วยกันนันฮีกลับรู้สึกว่าสิ่งที่พระเอกทำมันก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียวผู้พิพากษามันก็เป็นคนการที่เขาจะลงโทษคนร้ายที่มีความแค้นกันในอดีตแต่มันส่งผลดีต่อสังคมมันก็ไม่ได้ผิดอะไรมากมายจองซิลก็เสนออีกมุมมองว่าหากมันเป็นแบบนั้นมันก็เหมือนกับการได้ความยุติธรรมด้วยการทำผิดกฎแต่ถ้าอีกฝ่ายรู้ก็ต้องไม่ยอมก็จะต้องต่อสู้ไปด้วยการทำความผิดเช่นเดียวกันไม่รู้จบจุนอูพยายามจะปลุกใจเพื่อนๆว่าพวกเขากำลังทำผลงานได้ดีตอนนี้เหมือนกับตอนในพระเอกจนมุมนันฮีก็พูดขึ้นมาทันทีว่าจุนอูเหมือนจะพอใจกับผลงานเพราะว่าเขาจะได้คำชมจากประธานชั่วคราวอย่างแบยงฮุนนันฮีรู้มาอีกด้วยว่าจุนอูได้เอกสารที่ใช้เป็นหลักฐานมาจากแบยงฮุนแถมผู้พิพากษาก็ได้แอบไปเจอกับแบยงฮุนอีกจุนอูก็อึกอักอักในขณะที่นางเอกกับยองซิลเองก็เพิ่งจะรู้เรื่องนี้ทำให้พวกเขาเค้นถามจากจุนอูจุนอูหมดทางไปเขาบอกว่าเขาเป็นแค่ทนายที่ทำตามคำสั่งสำนักงานเท่านั้นแล้วพระเอกก็เป็นคนที่แกล้งทำความดีหลอกพวกเขามาตลอดเขาคือคนที่ไว้ใจและเชื่อฟังพระเอกมากที่สุดแล้วนี่ก็คือโอกาสที่เข้ามาในชีวิตเขาจึงคว้ามันเอาไว้แล้วก็ไม่สนด้วยว่าคนในทีมจะด่าว่าเขายังไงวันต่อมาจุนอูเข้าไปรายงานเรื่องต่างๆกับแบยงฮุนก่อนที่จะออกมาแบยงฮุนก็ฝากคำเตือนให้กับจุนอูว่าหากเขาทำผิดพลาดขึ้นมาคนที่จะถูกไล่ออกเป็นคนแรกก็คือจุนอูในการพิจารณาคดีวันนี้จุนอูไม่ได้มาเข้าร่วมด้วยด้านพระเอกเขาก็ลุกขึ้นบอกกับศาลว่าจะขอแต่งตั้งทนายคนใหม่และคนที่เดินเข้ามาทำให้ทุกคนตาค้างก็คือโอจองอินคนที่ตกใจมากที่สุดก็คือยูแจบอมที่เขาเคยเกี่ยวพันกับเธอมาก่อนไม่คิดเลยว่าจองอินจะย้ายฝั่งไปช่วยพระเอกซะอย่างนั้นโอจองอินซักค้านอดีตอัยการชเวดงกึนอย่างดุเดือดโดยถามกลับว่าผู้พิพากษามีอำนาจสั่งอัยการได้จริงหรือเธอแฉกลับว่าอัยการต่างหากที่อาจจะทำงานหละหลวมหรืออาจจะเคยไปตีกอล์ฟกับยูแบ็กมันจนไม่อยากสั่งฟ้องซะเองก่อนจะเปิดภาพหลักฐานที่เขาเคยไปออกรอบกับยูแบ็กมันในศาลประเด็นการใช้อำนาจโดยมิชอบของพระเอกเธอก็ยกคำตัดสินเก่าๆมาอ้างว่าหากผู้พิพากษาแทรกแซงในเรื่องที่ตนไม่มีอำนาจหน้าที่อย่างเช่นการสั่งสอบสวนย่อมไม่ถือเป็นความผิดฐานใช้อำนาจโดยมิชอบทางกฎหมาย ซึ่งมันเป็นช่องโหว่ทางกฎหมายนั่นเองด้านประเด็นเรื่องเจตนาของคังดาวิดที่ตัดสินใจไปบรรจุที่ศาลใต้และโดนกล่าวหาว่ามีความแค้นส่วนตัวจึงเลือกไปลงที่นั่นจองอินเลยย้ำว่าฝ่ายโจทก์กำลังเอาเรื่องเล่ามาตัดสินเจตนาภายในใจของคังดาวิดอย่างเลื่อนลอยซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำให้คนดูได้เห็นว่าฝีไม้ลายมือการเป็นทนายของโอจองอินนั้นอยู่ในระดับท็อปสุดๆทีมทนายอาสากลับมานั่งหงอยที่สำนักงานจุนอูก็วิเคราะห์ว่าฝั่งของพระเอกคงจะใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายเพื่อให้ศาลยกฟ้องโดยอาจจะใช้วิธีปิดบังความจริงและเบี่ยงประเด็นนานฮีก็ขำสุดๆกับคำพูดของจุนอูเธอไม่พอใจที่จุนอูหายหัวไปและเริ่มติดต่อกับคนอื่นเธอเลยไล่ให้จุนอูไปฉายเดี่ยวที่อื่นเพราะว่าที่นี่ทำงานกันเป็นทีมแน่นอนว่าจุนอูก็ไม่พอใจคำพูดของนันฮีจนเขาต้องเดินออกจากสำนักงานของทนายอาสาไปแบบหงุดหงิดนางเอกรู้สึกเครียดสุดๆนอกจากคดีที่ยุ่งเหยิงแล้วทีมทนายอาสาของเธอก็มีรอยแตกร้าวที่ใหญ่ขึ้นทุกทีนางเอกกลับมาที่บ้านแม่จึงเอาเอกสารเรื่องนี้มาให้นางเอกดูนางเอกก็พบว่าหนี้ของที่บ้านนั้นถูกปลดไปแล้วจริงๆแต่สิ่งที่ทำให้เธอตกใจและน้ำตาคลอก็คือชื่อของผู้พิพากษาในวันนั้นก็คือคังดาวิดเธอสามารถจำน้ำเสียงที่เขาพูดในวันนั้นได้แต่เธอจำหน้าของเขาไม่ได้แต่วันนี้เอกสารใบนี้เป็นเหมือนกับหลักฐานที่ยืนยันว่าต้นแบบของเธอที่แท้จริงแล้วก็คือพระเอกนั่นเองในคืนนั้นนางเอกจึงตัดสินใจส่งข้อความไปหาพระเอกเพื่อขอพูดคุยนางเอกไม่รีรอเธอเล่าว่าพระเอกคือต้นแบบของเธอในตอนนั้นเธอรู้สึกซาบซึ้งใจมากและคิดว่าโลกนี้ยังมีคนที่ยอดเยี่ยมแบบนั้นอยู่ด้วยเธอเองก็อยากเป็นแบบเขาบ้างซึ่งมันเป็นแรงบันดาลใจให้เธอเป็นทนายความจนถึงทุกวันนี้พระเอกคือคนที่พิพากษาให้ครอบครัวของเธอนั้นหมดหนี้แล้วสิ่งนั้นก็คือแสงสว่างให้กับครอบครัวของเธออยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเธอจึงยื่นข้อเสนอว่าถ้าหากว่าพระเอกพูดความจริงกับเธอเธอจะยอมถอนตัวจากการเป็นทนายในคดีนี้ก็ได้พอลึกๆแล้วเธออยากจะเชื่อในตัวของคังดาวิดคนเดิมคนที่เคยต่อสู้เพื่อคนยากลำบากและให้ความหวังกับผู้คนพระเอกช็อต feel นางเอกบอกว่านี่คือการโน้มน้าวฝ่ายตรงข้ามได้ดีที่สุดเขาปฏิเสธคำขอร้องของเธอโดยบอกว่าความจริงมันไม่มีอยู่จริงและก็ทิ้งท้ายด้วยประโยคที่สะท้อนทัศนคติในปัจจุบันของเขาว่ามันมีแค่มุมมองของแต่ละฝ่ายมุมมองของคนที่ชนะจากการต่อสู้ในศาลเท่านั้นคือความจริงหนึ่งเดียวที่โลกยอมรับบทสนทนาจบลงด้วยการท้าทายคังดาวิดบอกกับนางเอกว่าถ้าอยากรู้ความจริงก็ลองเอาชนะเขาให้ได้สักครั้งสิซึ่งมันก็ทำให้นางเอกรับคำท้าและประกาศว่าเธอจะเอาชนะเขาให้ได้ในศาลเพื่อค้นหาความจริงนั้นขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งชินจุงซอกก็ได้ไปนัดเจอกับโอกยูจางประธานใหญ่ของโอแอนด์พาร์ทเนอร์ชินจุงซอกรู้สึกสับสนที่อยู่ดีๆโอจองอินลูกสาวของโอกยูจางไปว่าความให้กับคังดาวิดทำให้ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อไปโอกยูจางเป็นคนที่มีอิทธิพลในแวดวงกฎหมายและการได้ตำแหน่งผู้พิพากษาศาลฎีกาก็มาจากการสนับสนุนของโอกยูจางโอกยูจางไม่มีคำตอบให้เขามีท่าทีที่แข็งกร้าวกับคำถามของชินจุงซอกซึ่งทางชินจุงซอกก็ดูเกรงขามโอกยูจางเป็นอย่างมากโอกยูจางพูดแค่ประโยคเดียวโดยสีหน้าที่ดูมั่นใจ ว่าคังดาวิดหรือพระเอกนั้นจะต้องถูกจับกุมอย่างแน่นอนในการพิจารณาคดีนัดสุดท้ายนางเอกซักถามพระเอกว่าทำไมถึงได้ลงโทษยูแบ็กมันหนักถึง7ปีทั้งที่มันเป็นแค่อุบัติเหตุเธอย้อนถามว่าคังดาวิดทำไปเพราะความแค้นส่วนตัวหรือเปล่านางเอกเปิดเผยต่อศาลว่าแม่ของคังดาวิดเคยทำงานที่โรงงานของยูแบ็กมันและถูกเครื่องจักรตัดข้อมือขาดเพราะถูกบังคับให้ทำงานล่วงเวลาแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต่างก็งงกันหมดก็คือพระเอกลุกขึ้นยืนยอมรับกลางศาลว่าเขาไม่เคยลืมใบหน้าของแม่ที่เจ็บปวดและท่าทีที่ดูถูกของยูแบ็กมันเลยเขาสารภาพว่าเขาค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับยูแบ็กมันทุกวันและจงใจขอย้ายไปประจำที่ศาลนั้นเพื่อรอโอกาสแก้แค้นจริงๆคังดาวิดกล่าวปิดท้ายว่าตัวเขาเองคือผู้ที่กระทำผิดเหตุผลที่พระเอกทำแบบนั้นคืออะไรกันแน่ทำไมเขาถึงได้ยอมรับแบบตรงๆว่าตัวเองทำผิดจริงมาหาคำตอบที่แสนจะตื่นเต้นได้ในสัปดาห์หน้ากับอีก2ตอนสุดท้ายของซีรีส์เรื่องสู้สุดใจทนายอาสาไปพร้อมๆกันนะครับและหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยและหากใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องคอซีรีส์ด้วยนะครับ